สวัสดีครับที่เห็นนี้ก็คือเครื่องเติมลมไร้สายครับชาร์จไฟในตัวความจุถึง 30,000 มิลลิแอมป์ชาร์จครั้งหนึ่งใช้งานได้ยาวๆครับ เขามีสายชาร์จมาให้1เส้น เสียบรูตรงนี้ครับมีจุกเติมมาให้3หัวครับคู่มือมาให้1เล่ม การใช้งานกดที่ปุ่ม R ก็จะมีไฟ LED ปรากฏครับ จะมีตัวเลขอยู่ครับเราสามารถตั้งค่าของหน่วยการวัด ที่เราใช้กันก็จะเป็นหน่วย PSI เครื่องเติมลมนี้นะครับก็เติมลมยางจักรยานมอเตอร์ไซค์ยางรถยนต์ตลอดจนลูกบอลสระเป่าลมตลอดจนของเล่นอื่นๆครับที่ต้องการสูบลมผมจะเติมลมยางรถจักรยานครับ วิธีการใช้งานมันก็ไม่ยากครับ เสียบสายลมเข้ากับจุกเติมลมของยางจักรยานครับ จากนั้นก็กดปุ่มปั๊มลมก็เริ่มทำงานผมตั้งความดันลมมาที่ 36 PSI นะครับหลังจากความดันถึงค่าที่กำหนดนะครับมันก็หยุดทำงานก็ค่อนข้างใช้งานง่ายครับใช้ดีแล้วก็อยากจะแนะนำผมปักเครื่องเติมลมนี้ไว้ที่ตะกร้าให้แล้วนะครับ